โปรโมทเพลงตัวเองกันทุกคนใดๆน่ารักมาก นุกชมปายสวยจ้า เอาสิแก้เขินด้วยไปโอดิโอก็เขินแบบ คือร้องเพลงโปรโมทเพลงตัวเองก็แบบว่า feel แบบเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขินไงความเขินน่ะแล้วใดๆคือ พูดถึงแหวนตามเนื้อเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยปายร้องว่าไหนบอกไม่คิดถึงเขาแต่มึงยังใส่แหวนเขาอะไรอย่างเงี้ยนุกบอกไม่ได้ใส่ไม่มี เหมือนแบบ ตกลงมาแก้ตัวหรือมาอะไร แล้วทำไมต้องแก้ตัวกับเขาล่ะอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นนะ ไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบ นั่นแหละ พูดอะไรได้ไหมล่ะ พูดอะไรได้ไหมล่ะไม่พูดดีกว่า น่ารักทุกคนโปรโมทเพลงจ้าชมเขาว่าสวย มันสวยอ่ะรู้ว่าชมต่อหน้าจะไม่โดนเนี่ย ชมต่อหน้า FC ชมต่อหน้าคนเยอะๆตัวเองจะไม่โดน ปายมึงเป็นผู้หญิงมากมึงสวย จ้า จ้า
แล้วบ้างครับ ชื่อเพลงว่า
ซื้อแล้วด้วย
ซื้ออะไร เหรอเท่าไหร่
ใช่ครับผม
19 บาท คุ้มคุ้มคุ้ม
ใช่ ฟังได้ทุกช่องทางเลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะใน Apple หรือ Spotify
นี่ คือที่ทุกคนเห็นนะครับ3 นาทีกว่านี้เราสองคนถ่ายตั้งแต่ตี 5จนถึงทุ่มกว่านะครับ วันเป็นวันที่เหนื่อยมาก
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมเรามาตั้งแต่ตี 5จนถึงทุ่มกว่า
ก็นอนหลับอยู่บนรถเลยแหละครับ ตื่นขึ้นมาเจออะไรบ้าง
แล้วผมกลับมาห้องเชื่อไหมผมว่าจะออกไปออกกำลังกาย ผมไม่มีแรงแม้แต่กระดิกนิ้วอ่ะ
ใช่ครับผม ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
ก็ยังไม่ออกกำลังกายอุ้ยตายทำงั้น เห็นไปสัมภาษณ์ข่าวนะ เห็นนะ คุณนุก มันใส่เสื้อสีส้มหรือสีอะไรนี่แหละ
ร่างทอง
คุณนุกเขา เลิกออกกำลังกายแล้วครับ
<laughs>
มันว่าอย่างเงี้ย
ตอบแบบลังเลอยู่นะลังเลอยู่ แต่ก็แต่ก็มั่นใจ
ประกอบมีซับหัว นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับผลงานเพลง
เนี่ย ฉากเบสิกแบบนี้ผมถ่ายประมาณ10 รอบ โอ้ เอาแล้วทำไมหยุดแค่นี้เนี่ย โอ้โตโตโต เหนียงก็พอเหนียงเอา พี่
ทำให้พี่เขาดูหน่อยทำท่าเนี้ยทำพี่เขาดูหน่อยดิทำท่าเนี้ย
โอเค
เอาใหม่1 2 3 สองสาม
โอ้ยเมื่อยครับ
เอ้ยอีหมูเด้งเอ้ย
เกรงใจเขาด้วยเกรงใจเขาด้วย
ก็เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ
เพื่อน
เพื่อนกูลืมเขาแล้ว
เหรอ
หรอ นะครับในช่องทางถ้าในช่องทางที่ทุกคนจะดูได้ก็คือ อาสยามหรือ RS นะครับผมก็ปล่อยแล้วในวันนี้นะครับเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเพื่อนกูลืมเขาแล้วของกูเพื่อนปทุมราช
ใช่ ใช่ครับ
ของเราก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนี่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 ปั๊บปั๊บไอแวนปั๊บ
ห้ามอยู่ตรงนั้นนะ เอาดีดี
นะครับฝากฟังด้วยฝากฟังด้วยนะครับผมสักท่อนนะครับฟังได้ไหม
โอ้ เอเนจีแบบผ่านตัวนี้รอบเดียวผ่านเลยครับ
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดตรงเนี้ยหยุดเอากลับไปเมื่อกี้ใหม่น่ะ
ทำไม
ท่อนเมื่อกี้ ท่อนเอาไม่แต่ตอนเนี้ย มึงเหมือนผู้หญิงมากมึงสวยมากเลยมึงสวยมากเลย
มึง
ดู
ไม่
ดู
ก่อนที่มึงจะว่ามึงดูหน้าตัวเองก่อน
ไม่ อันเนี้ยหล่อเป็นผู้ชายเอาเราเปิดวิดีโอเอาเริ่ม เห็นป่ะเห็นป่ะนะ
เฮ้ย อันนี้ก็แอปมองหน้าตลอดเพราะว่ามันจำเนื้อไม่ได้ โอ้โห
อ่ะท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง ท่อนหนึ่ง
ใคร
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
เอ้า เฮ้ยไอ้ลงมาแล้ว
เฮ้ย
ถ่ายรูปแล้วฮะ
มาพี่
เฮ้ย
เพื่อนเอ๋ยกูมีเรื่องจะปรึกษาเรื่อง
เห็นใครบอกว่าแฟนเก่ามาขอคืนดี
เขาถามว่ากูยังรักเขาไหม
มึงจำเรื่องของเขาได้ไหม
แต่กูเสือกลืมไปหมดแล้วกูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาคบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่กูเลือกคนผิดเขาทำหัวใจกูพังเพ
คน เขาทำหัวใจกูพังเพ
กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาก็เลิกกันมา9 เดือนแล้วเด้กูจำยังบ่ได้
ยังบ่ได้ โอ้
แหวนคู่ของกูคือโอ้ยแหวนเงิน
หมอหล่อจริงเลย
กูจำบ่ได้แล้ววันว่าเลไทยเคยให้ดอกไม้กุหลาบดอกนั้นเสื้อคู่ของเขากูหลอกหลายกูมึงแฮะสีชมพูลายดอกไม้
นี่ ดอกนั้นเสื้อตัวสำคัญ เป็นสีชมพูลายดอกมา
กูจำบ่ได้แล้วว่ากูกับเขาคบกันจนว่าสิตายแทนใดตอนผมกูเชื่อกูไหมมึงเชื่อกูไหม
นี่ไงนี่ไง สิตายแทนได้ มึงบอกเคยลืมว่ามึงกับเขาคบกันวันแรกเป็นวันอาทิตย์แต่จำได้สนิทว่าใครที่ทำมึงพังเพ มึงบอกเคยลืมว่ามึงกับเขาก็เลิกกันมาหลายเดือนแล้วเด้จำยังบ่ได้ แต่ยังเห็นใส่แว่น
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ เอาต่อ ยังอีกวะ ฮะ อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวมันจะร้องไม่ถูกครับ
ไอ้ท่อนที่เขาเปลี่ยน <laughs> ไอ้ท่อนที่เขาเปลี่ยนขึ้นมาคือท่อนไหนวะ
เรื่อง
เรื่องที่ควรฉันลืมก็จำ
รู้ว่าฉันยังจำเก็บไว้ใช่ประมาณ
รักจะจนไม่กินไม่นอนมันมูฟออนไม่
มัน move on ไม่ได้
ท่อนผม
โอเค
ไม่ฟังเลยวะ
ทำไมเป็นอะไรกับรูปนี้เนี่ย เรื่อง
จนไม่กินไม่นอนมันมูฟออนไม่ได้
บอกใครๆว่าไว้นานแล้วมึงก็ยังนั่งร้องไห้
จำไม่ได้แต่ไม่เคยลืมืกูจับนี่อ่ะ
จำไม่ได้แต่ไม่เคยล ม
รวมๆแล้วไม่ต้องฟังเพราะผมร้องหรอกไปฟังเอาในนั้นดีกว่าผมจำไม่ได้
เอา ใบเนื้อไม่ได้เปลี่ยนเลยเนื้อท่อนปลายเนี่ยเปลี่ยนทุกท่อนเลย
เปลี่ยนมึงห่องอยู่สองคำ
เอา
ห่องเบิร์ดเพลง
ก็ดีแล้วนั่นน่ะดีแล้ว จำไม่ได้
แล้วอาสยาม แล้วอาสยามไอพี่อาร์เอสเขาอัดเนาะ
ครับ
อัดไม่เหมือนพวกเราอัดเอาจริงๆโอเคน้องเอาเลย
พี่เชื่อไหมว่าใครอัดยากมากที่สุด มันอัดยากที่สุด
ก่อนเด้อห้องอยู่สองค่ำเนี่ย
เคนเอาพี่อยากได้ท่อนนี้อีกนุกพี่อยากได้ท่อนนี้อีก
เฮ้ย
อยากได้ท่อนนี้อีกเอาอีกเอาแล้วเจ้า
มา ว่าครับ ครับครับเท่านั้นตัว
ครับ
ไม่ได้ว่าดิ
เอา
มา สำนันละ
ครับ
ไปผู้จัดไปโลดผู้จัด
จบแล้วครับฝากเพลงด้วยนะครับฝากไปฟังผลงานเพลงเพื่อนกูลืมเขาแล้วเหรอแล้วก็แพ้แว่ด้วยนะครับขอบคุณครับ